ดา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  เดี๋ยวฉันค่อยเก็บ
โอ้ นี่มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
ดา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 มันคือช่วงเวลาแห่งการสร้างสรรค์งานน่ะดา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 
ปากกาเมจิก ทำไมมันรกจัง ฉันไม่เข้าใจ
โอ้โอ
แซมมี่ เดี๋ยวก่อน
ว่าไงซูซี่
เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าวของกระจายเต็มไปหมด
โอ้เธอเจอคลิปฉันแล้วเหรอเธอนี่น่ารักจริงๆ ฉันคงไม่มีทางเก็บได้
ตายแล้วแซมมี่ เราทำกล่องเก็บของกันมาตั้งเยอะแล้ว แต่ทำไมเธอยังทำเครื่องเขียนกระจัดกระจายไปทั่วแบบนี้
กล่องเก็บของถูกใช้เพื่อจัดระเบียบพื้นที่ในการทำงานและพื้นที่ของฉันคือทุกหนทุกแห่งไงล่ะ นี่ถ้าฉันเอาของที่ฉันต้องการไปไหนมาไหนได้โดยไม่ทำหล่นได้ละก็
<sighs> มาเถอะแซมมี่ ดีนะเนี่ยที่ฉันได้ไอเดียแล้ว
ว้าว
ไงคะทุกคน ภารกิจหลักของเราวันนี้คือการทำให้เครื่องเขียนของแซมไม่หล่นหายกันนะคะ
ตลกมากนะซูซาน ฉันไม่ได้ทำหล่นหาย ฉันแค่กระจายมันไปต่างหาก
อย่างงอนสิจ้าแซมมี่ เราจะทำกล่องจัดระเบียบสุดเจ๋งกันนะ และเธอก็จะประดิษฐ์งานได้ทุกที่เลย
เยี่ยมเลย แล้วเธอช่วยทำลิ้นชักเล็กๆไว้ข้างในสำหรับเก็บของจุกจิกด้วยได้ไหม
<laughs> ได้สิแซมมี่ ตามแต่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ <laughs> แต่ก่อนอื่นมาติดกาวที่ฐานกันก่อน มันไม่ยากเลย เพียงแค่วางชิ้นส่วนต่างๆไว้แบบนี้ จากนั้นก็ติดกาวทั้งหมด เพื่อให้ได้เป็นกล่องที่น่าทึ่ง ว่าแต่แซม เธอมีไอเดียตกแต่งไหมจ๊ะ
ขอฉันคิดก่อนนะ โอ้ว้าวจะเถนตก
แซม เธอทำรกอีกแล้วนะ
แล้วถ้าเราตกแต่งมันให้เหมือนกับของหวานแสนอร่อยนี้ล่ะ
ฟังดูเยี่ยมไปเลย ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วยก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ ระหว่างนี้ฉันจะจัดการกับกระดาษสีพวกนี้ก่อน เรามาทำที่เก็บของที่ดูเหมือนกล่องสกิทเทิลของจริงกันเถอะ
และอีกอย่าง ถ้าคุณจะทำตามเรา คุณใช้กระดาษลังเหลือใช้ก็ได้นะครับ เพราะยังไงก็ต้องตกแต่งมันใหม่อยู่ดี
ใช่จ้ะ คุณอาจจะใช้กล่องใส่ทีวี หรือกล่องรองเท้าก็ได้นะ
โอ้ฉันชอบมากเวลาที่เราทำงานฝีมือพร้อมรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน และยิ่งเป็นของฟรีฉันยิ่งชอบ ฮ่าฉันจะได้มีเงินเหลือไปซื้อลูกอมมากขึ้นไงล่ะ
โอเคทุกคน แล้วเราก็จะได้แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปคือต้องแบ่งตรงนี้ให้เป็นสัดส่วน ขอกระดาษเพิ่มด้วยจ้า ตรงนี้จะมีขนาดเดียวกับก้นฐานของมัน วางมันเข้าด้วยกันแบบนี้ จากนั้นก็ติดทุกอย่างด้วยกาว
มาแล้วครับ ระวังกาวร้อนกันด้วยนะทุกคน
ขอบใจจ้า
โอ้
ช่วยเอากล่องไม้ขีดมาให้ฉันสัก2กล่องได้ไหมจ้าแซมมี่ เราจะใช้มันทำเป็นลิ้นชัก
ลิ้นชักน้อยๆเพื่อใส่ของจุกจิกวู้ฮู้
แล้วฉันก็จะทำตรงนี้ให้เสร็จ เราต้องติดกาวส่วนนี้แบบนี้นะคะ เห็นไหม เราได้กล่องเก็บของ2ชั้นแล้ว แต่นั่นยังไม่หมดนะ เราจะต้องทำช่องสำหรับลิ้นชักด้วย
ฉันมาทันเวลาพอดีเลย
ขอบใจจ้า ลิ้นชักนี้จะเหมาะที่สุดสำหรับใส่หมุดปักกระดาษและของชิ้นเล็กๆอื่นๆ
และก็เหมาะที่สุดสำหรับซ่อนบางอย่าง เช่นลูกอมสำหรับวันฝนตกเป็นต้น <laughs>
<laughs> นี่เธอหิวเหรอจ๊ะแซมมี่ <laughs>
เวลาทำงานฝีมือทีไรฉันมักหิวทุกที ฉันไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า เจอแล้ว
เอาล่ะเรามาคลุมส่วนบนของลิ้นชักกันเถอะ ฮึบ
สู่ทำไมในนี้มันถึงไม่ตกแต่งอะไรเลยล่ะ
ช้าก่อนแซมมี่
โอ้เธอจะทำอะไรของเธอ
ฮึบ
โอ้นี่แหละที่ฉันต้องการ
ฉันใช้กระดาษอีกสีมาตกแต่งด้านในเพื่อให้มันสดใสยิ่งขึ้น และตอนนี้ก็ได้เวลาสำหรับการหุ้มส่วนบนแล้วเราจะต้องใช้กระดาษลังและกระดาษสีเพิ่ม
ดูสิว่าฉันได้อะไรมา
ว้าวเธอทำที่ปิดมาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เก่งมากจ้ะแซมมี่ฉันและผู้ชมของเราขอกดไลค์ให้เธอเลย เราจะค่อยๆงอมันแบบนี้เพื่อจะได้ติดกับฝาด้านบน จากนั้นก็ติดกาวลงไปแบบนี้ โอ้ฉันมีงานให้เธอทำด้วยล่ะแซม
ว่ามาเลยซูซี่
ช่วยเอานี่ไปทำให้สวยๆเลยนะ
จัดให้เลยครับ
ระหว่างนี้ฉันก็จะหุ้มส่วนบนให้เสร็จเรามาใช้สีแดงกับเขียวกันเถอะเพื่อให้มันเข้ากับดีไซน์ทั้งหมด ทากาวลงไปเยอะๆเลยเพื่อให้ทั้งหมดแน่นหนาดี และตอนนี้เราจะทำให้มันสดใสขึ้น
ซูซี่ฉันได้ไอเดียแล้ว ไหนๆมันก็เป็นที่เก็บของแล้ว นอกจากจะใช้เก็บของงั้นมาทำให้มันเป็นกระดานเขียนแผนงานฉันด้วยเลยแล้วกัน
โอ้อัปเกรดได้น่าทึ่งมากเลยจ้า กระดานดำนี้ลงตัวพอดีเลยระวังกาวร้อนด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ค่อยๆติดมันลงไป อ่ะเรียบร้อยแต่กระดานดำมันยังขาดช็อกใช่ไหม เราจะเอามันไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เสียบเข้าไปแบบนี้ ฮึบทีนี้แซมก็จะไม่ทำมันหายแล้ว
ฉันทำลิ้นชักเสร็จแล้วซูซี่ แต่มันมีอย่างหนึ่งเรื่องด้ามจับลิ้นชักน่ะ
ไหนบอกมาสิ
คือฉันอยากจะทำมันจากสกิโทแต่ฉันกลับกินมันไปหมดเลยนะสิ
โอ้
ช่วยบอกทีเถอะว่าเธอยังมีอีก
ฉันมีดีกว่านั้นอีกแซมมี่ดูนี่สิแทนแทนแทน เราจะทำด้ามจับด้วยลูกปัดหลากสีกันแล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ แค่ติดมันลงไปบนลิ้นชักแบบนี้ และ เรียบร้อยดูเหมือนลูกอมแต่เธอกินไม่ได้นะ <laughs> อีกอันตรงนี้เสร็จแล้ว
สู้ให้ฉันติดฮะทำไมมันไม่มีอะไรในนี้เลยล่ะ
ใจเย็นแซมมี่มันจะมีลิ้นชักอีกอันที่ใหญ่กว่านิดนึงและเรากำลังจะทำเดี๋ยวนี้แหละ
ฉันชอบขนาดของลิ้นชักนี่จัง
แน่นอนจ้ะ มันพอดีสำหรับใส่ปากกาเมจิกกรรไกรหรืออะไรก็ตามที่เธอต้องการเลยล่ะ
อย่างช็อกโกแลตไง ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เร็วจังเลยซูซานแต่ เร็วสู้ฉันไม่ได้หรอกวู้ฮู้
เอาล่ะเรียบร้อยเจ๋งมาก
และปิดท้ายด้วยผลงานจากปรมาจารย์แซมเมลิฟิเซน ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> แซมมี่
โอเคซูซี่ยังเหลือส่วนที่ฉันชอบที่สุดการตกแต่ง
ใช่จ้ะและในเมื่อเราทำที่เก็บของตามแบบถุงสกิทเทิลแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้มาตรฐานทองคำแทนแทนแทน
บางทีฉันอาจจะลอง
ไม่ใช่ตอนนี้จ้ะแซมมี่ทำให้เสร็จก่อนส่วนขนมเอาไว้กินทีหลังนะโอเค
โอเคก็ได้ สู่มาตรฐานทองคำคืออะไรหรอ
ก็แบบว่ามันเป็นมาตรฐานหนึ่งเดียวสำหรับการวัดสิ่งอื่นๆที่แตกต่างกันเช่นมันมีมาตรฐานทองคำสำหรับ1กิโลกรัมเป็นต้นหมายความว่าอะไรก็ตามที่มีน้ำหนัก1กิโลกรัมจะมีน้ำหนักเท่ากันทั่วทั้งโลกและมันก็มีมาตรฐานทองคำที่ต่างกันออกไปเช่นความถี่เวลาหรืออุณหภูมิ
แล้วมาตรฐานทองคำสำหรับเมือกล่ะ
<laughs> มันมีด้วยเหรอแซมมี่ฉันว่ายังไม่มีใครคิดค้นขึ้นมานะ
งั้นฉันจะเป็นมาตรฐานซะเองเลย และสไลม์ทั่วโลกก็จะมีฉันเป็นต้นแบบ โอ้ชื่อฉันจะถูกจารึกไว้ตลอดกาลเย้
แซม
อุ๊ยไปกันใหญ่แล้วฉัน ทำถึงไหนแล้วล่ะซูซี่
เพิ่งเริ่มเองจ้ะ
โอเคงั้นฉันไม่กวนแล้ว
เพ้นเสร็จสักทีดูดีไหมคะทุกคน เหลืออีกขั้นตอนเดียวเพื่อทำให้กล่องเก็บของนี้ดูไม่เหมือนใคร ตะแคงมันลงไปแบบนี้เพื่อให้สะดวกในการตกแต่งกัน ทีนี้ก็มาถึงส่วนท้ายสุดจริงๆ ติดตีนตุ๊กแกด้วยกาวลงไปแบบนี้ และงานฝีมือของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว
โอ้ตะเถนตก สูมันดูน่ากินจัง มีลูกอมข้างในนี้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่มีหรอกจ้า แต่ฉันเห็นด้วยนะ มันดูน่ากินจริงๆ เธอพร้อมทดสอบความจุของมันหรือยัง ไปกันเลย และวาดหน้ายิ้มลงไปซะหน่อย <laughs> โอเค คราวนี้ช็อกก็จะอยู่เป็นที่แล้ว
เข็มหมุดพวกนี้ดูเหมือนลูกอมมากเลย ระวังด้วยนะสู
งั้นฉันจะกินมัน
อย่านะ เก็บมันไว้ในลิ้นชัก
<laughs> แซมมี่ ฉันล้อเล่น
โอ้สมบัติของฉัน
อย่างนั้นแหละ จะไม่มีเครื่องเขียนบนพื้นอีกต่อไป เธออยากจะใส่อะไรตรงนี้หรอแซมมี่
น่าจะอันนี้
โอ้ โอเค
แล้วก็อันนี้ด้วย และโอ้ นี่โอ้โอ้โอ้ระวังด้วยสู
<laughs> เหลือเชื่อ ทุกอย่างถูกเก็บเข้าที่แล้ว แถมยังมีเนื้อที่เหลืออีก
งั้นเราคงต้องซื้อเครื่องเขียนเพิ่มเพื่อมาใส่ให้มันเต็มแล้ว นี่มันเยี่ยมกว่าที่ฉันคิดซะอีก เจ๋งจริงๆ
<laughs> ขอบคุณนะแซมมี่ แซมมี่ ฉันเจอการ์ตูนเรื่องใหม่ด้วย มาดูกันไหม
เอ๊ะโอ้ ฉันพร้อมแล้ว เอาเลยซู
ฉันเข้าใจนะว่าเธอชอบกล่องนี้มากนะแซม แต่ถึงมันจะเคลื่อนย้ายได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องถือมันไปทุกที่นี่นา
เธอจะไปรู้อะไร ถ้าจู่ๆฉันเกิดมีอารมณ์อยากวาดรูปขึ้นมา โอ้เออ หรือว่าอยากกิน <laughs>
<laughs> แซมมี่ เธอนี่จริงๆเลย
ใช่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนคะ หวังว่าจะชอบงานฝีมือวันนี้กันนะคะ ลองทำกล่องเก็บของด้วยตัวเองกันดู ฉันเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้สวยกว่าของเราแน่ๆ
และเรายังมีงานฝีมืออื่นๆที่น่าสนใจอีก เพียงอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ
โอ้ ฉันต้องไปดูการ์ตูนแล้ว โอ้ ฉันโอเคซูแบ่งป๊อปคอร์นให้ฉันด้วย